เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 35 นะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 35 นะครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ หลากหลายรายการนะครับ แต่ละองค์นะครับทีเด็ดทั้งนั้นนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆหลากหลายชนิดนะครับ ท่านชื่นชอบรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ รายการแรกเป็นเหรียญหล่อเก่า หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เหรียญหล่อ 2478 สุดยอดแห่งความเก่าและประสบการณ์สูงนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ยอดนิยมนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ ระดับใหญ่ๆโตๆนะครับ ของเลี่ยมทองฝังเพชรใช้กันเยอะนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง ฝั่งธนกรุงเทพนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ 2478 ครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตก ผิวสวยงามนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับ เนื้อทองแดงเก่าๆแห้งๆนะครับ หลวงพ่อทานะครับ จังหวัดนครปฐม ชื่นชอบสนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อเก่าสวย พิมพ์ซุ้มกอนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหล่อเก่าในตำนานนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ 2450 กว่าๆครับ สวยๆเก่าๆโบราณนะครับ งดงามมากครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐม ชมคลิปกันให้จบนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ หลายรายการนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญร5นะครับ เสด็จพ่อร5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นเหรียญลูกไข่หันข้าง เหรียญด้านหลังจะเป็นเหรียญพญาครุฑนะครับ เหรียญราชมังคลานะครับ เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญปูนบำเหน็จนะครับ สมัยก่อนนะครับ ห่วงเดิมยังอยู่นะครับ เหรียญร5ครับ หันข้างราชมังคลาภิเษกครับรศ127นะครับรศ127ยังสวยนะครับเดิมๆนะครับ ผิวแห้งๆเก่าๆสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับพระเก่าๆสวยๆต่อกันด้วยสุดยอดพระยอดนิยมนะครับของวงการนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A ครับปี 05 เนื้อโลหะนะครับ เก่าสุดยอดนะครับ หลวงปู่ทวดครับวัดช้างให้สภาพสวยๆบ้านๆท่านใดสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เตารีดใหญ่ พิมพ์ A ปี 05 ครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสวยมากนะครับรอยหล่อช่อ รอยเลื่อยนะครับ รอยตะไบแต่งเก่าขอบข้างนะครับ ผิวแดงๆเก่าๆนะครับ น้ำตาลเข้มๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีปี 05 ครับ สวยงามมากนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ A ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับ ของเก่าๆสวยๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เหรียญเนื้อชินเก่า หลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ 2466 นะครับ เป็นเหรียญเนื้อชินตะกั่วโบราณนะครับ เป็นเนื้อเดียวกับพิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑลนะครับ ขอบเลื่อยนะครับ ขอบเลื่อยเก่า สุดยอดหายากนะครับ เหรียญเนื้อนี้นะครับ หลวงปู่สุข 2466 ครับ หายากมากนะครับ นานๆจะเจอสักเหรียญนะครับ เหรียญเนื้อชินตะกั่วเก่า ยอดนิยมนะครับ สวยงามมากนะครับ 2466 หูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมเก่าเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ผิวสวยงามมากนะครับ สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงปู่สุข จัดว่าเป็นเหรียญโบราณนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ต่อกันด้วยพระกู่เก่าโบราณนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง สวยงามเดิมๆนะครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ จังหวัดลพบุรี เนื้อตะกั่วเก่ายอดนิยมนะครับ พระหูยานยอดนิยมครับ จังหวัดลพบุรีครับ ท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ แอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ สวยและเก่ามากๆครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณ ไขขึ้นเต็มนะครับ ไขขึ้นเต็มทั้งองค์นะครับ องค์นี้ได้หนาเก่าสวยเป็นพิเศษครับ พระหูยานเนื้อตะกั่วสนิมแดง มีหน้ามีตานะครับ สวยงามมากนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปถ่ายนะครับ ภาพถ่ายสุดยอดเกจิเก่าจังหวัดนครสวรรค์ครับ หลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ สุดยอดหายากครับ ภาพถ่ายยอดนิยม หลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคครับ ประมาณปี 13นะครับ ภาพนี้นะครับ เก่ามากๆครับ วัดช่องแคนครสวรรค์ ภาพถ่ายสองหน้าครับ เป็นภาพกระจกนะครับสองด้าน ต่อไปก็เป็นพระชุดเบญจภาคีนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พิมพ์เข่าตรงครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆธรรมชาตินะครับ พระนางพญาเก่ายอดนิยม จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนื้อที่สวยเก่าๆแห้งๆเรียนเชิญทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสวยๆเก่าๆยอดนิยมครับ พระนางพญาพิษณุโลก สุดยอดในด้านชุดเบญจภาคีนะครับ แล้วก็เสน่ห์เมตตานะครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งนะครับ กิ่งเจ้าคุณศรีสนหน้าอินเดียนะครับ 2482ปลุกเสกพิธีใหญ่วัดสุทัศน์นะครับ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ อุดข้างนะครับจะเห็นรอยอุดเก่าชัดเจนนะครับ กิ่งเก่ายอดนิยมครับ เจ้าคุณศรีสน กิ่งหน้าอินเดียต่อโค้ดนะครับ มีโค้ดใต้ฐาน พระกิ่งเก่าโบราณนะครับ ยอดนิยมนะครับ กิ่งหน้าอินเดียวัดสุทัศน์ครับ สวยเดิมๆนะครับ อายุเกือบ100 ปีแล้วนะครับ 2482 ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์ห้าเหลี่ยมแซยิดเกจิเก่าแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ 2477 หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน สภาพยังสวยนะครับ สุดยอดสายเหนียวเกจิ ยุคโบราณนะครับ 2477 ครับ เป็นรุ่นแซยิดนะครับ สวยเดิมนะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมนะครับ ตั้งแต่รุ่นเก่า ให้ชมชัดๆนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญหล่อเก่าเนื้อทองผสม มีหน้ามีตานะครับพศตรงนี้นะครับ 2477 สร้างเนื่องในงานนะครับ ฉลองครบรอบอายุนะครับ หรือเหรียญแซยิดนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตายอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ หายากสุดๆนะครับ เนื้อผงคุกลักลงรักปิดทองเก่า หลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดหนองบัวครับ จังหวัดกาญจนบุรี ลักทองสวยและเก่ามากนะครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับ หลวงปู่ยิ้ม เกจิสายพระปิดตานะครับ หล่อโบราณ พิมพ์โบราณนะครับ เนื้อผงคุกลักเก่า วัดหนองบัวครับ เกจิเก่านะครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ เนื้อผงคุกลักน้ำหนักเบาครับ วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ ต่อกันด้วยเหรียญเกจิยอดนิยมนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อเหรียญกองทัพนะครับ กองพันลำปางนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปี 18 ครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ รูปไข่เนื้อทองแดงสวยเก่าคมชัดครับ เหรียญกองพันลำปางยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโก สวยเก่าเดิมๆนะครับเหรียญ ออกน้ำตาลเข้มๆนะครับ เก่าๆนะครับหลวงพ่อเกษมเขมมะโกครับ เหรียญสวยคมชัดนะครับ ปี 18สุดยอดเกจินะครับ สายเหนือนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ เหรียญนี้น่าจะเรียกว่าเหรียญกองพันลำปางนะครับ มณฑลทหารบกนะครับที่ 7 นะครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีครับ จังหวัดลำปาง สวยงามมากนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม